ไม่กล้าวางเลยทีนี้ พ่อ พ่อ
ครับผม
ทำเหมือนถ่ายเหมือนพายเป็นนะ ดูคนหน้า
เอา ตัวเองควบคุมทิศทางให้เขานี่เนี่ย ทำให้มันไปตรงๆ เขาหันหลังพายอยู่เนี่ย ทำแบบเหมือนปลา
ลายตาหน่อยนะทุกคน Can I try? I want to help.
Are you sure?
Yes, I want to test a little bit. And then I cannot, I can go back to you. Yeah.
It was not easy for one. I try to show something.
อ๋อ ก็คืนไปให้อันทอนแล้วนะ ฝีพายนะ เราจะพายดีกว่านะ อ่าฮะ Yeah.